วันนี้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้กำชับให้เจ้าหน้าที่เร่งสืบสวนขบวนการฝังรถยนต์เก๋ง BMW กลางสวนปาล์มน้ำมันในพื้นที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะเน้นย้ำด้วยว่าให้เก็บหลักฐานในทุกรายละเอียดเพราะมองว่าอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับคดีที่ประสงค์ต่อชีวิตค่ะ พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครศรีธรรมราช ติดตามการคลี่คลายคดีนำรถยนต์เก๋ง BMW ไปฝังดินในสวนปาล์มน้ำมันที่ตำบลสวนหลวงอำเภอเฉลิมพระเกียรติตำรวจวิทยาการได้รายงานการตรวจสอบสภาพร่องรอยสำคัญต่างๆนะคะ สิ่งที่พุ่งเป้าสืบสวนสอบสวนในตอนนี้ก็คือร่องรอยของการใช้รถแบ็คโฮกดทับหลังคาร่องรอยการใช้เครื่องมือตัดชิ้นส่วนของรถและร่องรอยคล้ายรูกระสุนบริเวณด้านหลังรถซึ่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งให้เร่งตรวจพิสูจน์โดยละเอียดค่ะ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าคดีนี้ยังไม่จัดเข้าเป็นคดีอุกฉกรรจ์ร้ายแรงเพราะว่าที่เกิดเหตุยังไม่พบการเสียชีวิต แต่จากหลักฐานเข้าข่ายคดีที่มีพฤติการปกปิดหลักฐานอาจเกี่ยวข้องกับการประสงค์ต่อชีวิตค่ะ
พยานบุคคล แล้วก็พยานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ พอจะมีแนวทางที่จะขยายผลต่อไปได้ว่า มันจะเกี่ยวข้องกับการ เกิดเหตุ ที่ รุนแรงหรือไม่นะครับเกิดเหตุต่อชีวิต ร่างกายหรือเปล่า
มีข้อบ่งชี้อะไรบ้างไหมครับเช่นรอยกระสุนปืนที่มีการตรวจสอบ
ยังเบื้องต้นยัง ตรวจสอบได้แค่เบื้องต้น ยังไม่พบ แต่มันก็มีข้อพิรุธหลายอย่างทั้งในเรื่อง ชิ้นส่วนของรถ นะครับ ซึ่งตรงนี้ ยังไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับ
ก่อนหน้านี้เจ้าของสวนปาล์มให้สัมภาษณ์กับThaiPBS นะคะยอมรับบอกว่าไม่รู้เรื่องว่ารถคันนี้มาถูกฝังอยู่ในสวนปาล์มของตัวเองได้ยังไง รถคันนี้มีรายงานว่าเป็นรถมีทะเบียนค่ะทะเบียนก็คือกไก่3979ภูเก็ตแต่ถูกระงับการใช้ไปตั้งแต่ปี 2553 แล้วบริษัทไฟแนนซ์ที่เป็นผู้ให้เช่าซื้อมีการส่งฟ้องผู้เช่าซื้อไปเมื่อปี 2554 ผู้เช่าซื้อเป็นชาวต่างชาติค่ะชื่อว่าไมเคิลดีแลนเกรเกอรีอยู่ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตแต่ว่าเดินทางออกนอกประเทศไปตั้งแต่ปี 53 แล้วด้วย รถคันนี้ถูกครอบครองโดยคนที่ใกล้ชิดกับชาวอเมริกันคนดังกล่าวแล้วก็มีการเปลี่ยนมือในวงการรถนอกระบบมาโดยตลอดนะคะก่อนที่จะมีการพบถูกฝังอยู่ในพื้นที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ